สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับ วันนี้ก็ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับผมนะฮะ วันนี้สื่อเวียดนามตีข่าวบอลไทยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปฟังกันนะครับครับผมและประเด็นแรกนะครับผมก็ผมก็เก็บข่าวของ วี ที ซี News นะฮะของเวียดนามนะครับมาให้ผู้วิทยาได้ฟังกันฮะ วี ที ซี News เนี่ยเขาเก็บเรื่องราวนะครับผู้เชี่ยวชาญชาวสิงคโปร์ท่านหนึ่งชื่อจันทานนะฮะเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญ ฟุตบอลทางทางสิงคโปร์ท่านนี้เนี่ยได้กล่าวว่ากวางไห่เนี่ยควรจะมองเจลีกนะครับมากกว่าไทยลีกถ้าเกิดว่าจะได้กลับมาจริงๆนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญทางประเทศสิงคโปร์เขาได้กล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไทยลีกเป็นลีกที่เหมาะสมแล้วสำหรับกวางไห่ก็จริงนะฮะเป็นฟุตบอลที่เร็วนะครับแล้วระดับฟุตบอลของไทยลีกและก็กวางไห่เนี่ยคงจะไปกันได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า กวางไห่จะย้อนกลับมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลของชาวสิงคโปร์เขาก็แนะนำว่ากวางไห่ควรจะมองไปยังเจลีกหรือว่าลีกที่มันสูงกว่าไทยนะฮะอันนี้เขาก็เก็บเรื่องราวของกวางไห่มานำเสนอกันไม่หยุดนะครับอยู่ที่เวียดนามนะฮะก็แนะนำให้กวางไห่ไปนู่นบ้างแนะนำให้กวางไห่ไปนี่บ้างนะฮะก็เหมือนตอนที่กวางไห่ยังไม่มีทีมที่จะลงนะฮะตอนที่กำลังจะออกจากฮานอยใหม่ๆนะฮะก็โอ้โหปิดข่าวกันน่าดูเลยสุดท้ายก็ไปอยู่กับพราว เอฟ ซี ของฝรั่งเศสในดิวิชั่นสองสุดท้ายแล้วขนาดอยู่ดิวิชั่นสองก็ยังไม่ได้ลงไม่ได้อะไรนะครับก็ถือว่าอกหักนะฮะนะสำหรับกวางไห่ที่ไปยุโรปนะฮะได้ลงแค่ เพียงสองร้อยห้าสิบสี่นาทีนะฮะในลีกสองฤดูกาลนี้ของกวางไห่ครับครับผมแล้วเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวนะครับระหว่างการแข่งขันสำหรับสโมสรตำรวจฮานอยและสโมสรนำดินนะฮะเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับ จะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมอย่างอย่างมาก นะฮะนั่นก็คือการที่แฟนๆนะครับของทั้งสองทีมนะฮะเข้ามาเชียร์เข้ามาชมฟุตบอลอย่างมากนะครับและก็เกิดเหตุการณ์นะฮะไม่ประสงค์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่หลายๆคนที่กำลังเข้ามาเพื่อจะชมเกมฟุตบอลเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหนาแน่นกันเลยทีเดียวสำหรับทั้งสองทีมนะครับแฟนบอลครับผมเกิดเป็นลมฮะเป็นลมชักนะครับสลบแล้วก็หมดสตินะฮะหลายๆคนต้องโหกระหือรือนะฮะเพื่อที่จะเอาคนที่เป็นลมเนี่ยออกจากสนามให้ได้นะครับเนื่องจากคนเยอะมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความคิดเห็นว่าเฮ้ยถ้าแฟนบอลเยอะอย่างนี้นะฮะควรจะหาป้องกันการปลอดภัยไว้นะฮะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรนะครับสำหรับผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมานะฮะก็ควรจะมีป้ายติดชื่อและเบอร์เบอร์โทรให้กับบุตรหลานของท่าน เพื่อที่จะเผื่อเป็นการหลงกันมั่งอะไรกันมั่งอะไรประมาณนี้นะครับคือข่าวนี้ที่ผมเอามาลงเพราะอะไรไหมอะไรไหมฮะเพราะว่านะครับมันเป็นเรื่องดีที่แฟนๆของอ่ากีฬาฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยเขากระตือรือร้นที่จะมาเชียร์จริงๆนะฮะต่างจากบ้านเรานะครับที่ว่าแฟนบอลก็ยังเงียบๆอยู่นะฮะแฟนบอลบ้านเรานะฮะยังไม่ค่อยเอ่อจะมีสักเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่ๆอย่างเมืองทองหรือว่าท่าเรือหรือว่าบุรีรัมย์จริงเนี่ยก็จะแฟนๆน้อยนะครับแต่อย่างของเวียดนามเนี่ยไม่ว่าเมืองไหนเนี่ยของเขาจะมีแฟนบอลแบบแฟนคลับของเขาแบบเยอะมากนะฮะอย่างเช่นทีมของพี่โก้เองเวลาแข่งเนี่ยก็โอ้โห ทั้งได้รับสนับสนุนจากฝ่ายบริหารของสโมสรเองแล้วก็แฟนบอลประจำท้องถิ่นเองเนี่ยเขาเข้ามาเชียร์ บอลอย่างมากนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ อย่างหนึ่งก็คือ ดีมากนะครับที่มีแฟนบอลนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ดีก็คือว่าการจัดการบริหารเรื่องความปลอดภัยนะครับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่สำหรับของเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง สโมสรต่างๆของในเวียดนามเขาต้องเล็งเห็นในการผิดพลาดในจุดนี้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะเล็งเห็นนะครับครับผมและเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของโค้ชมาโน่โพกิ้งนะฮะอยู่ดีๆครับผมนะฮะทางด้านสื่อทางด้าน วี ที ซี News ของเวียดนามนะออกมาตีข่าวบอกว่าโอ้โหมาโน่โพกิ้งเนี่ยกำลังจะได้รับความสนใจจากทีมในอินโดนีเซียและสโมสรใน วี ลีกนะฮะครับผมดังนั้นเขาบอกว่าเขาได้รับการสอบถามเล็กน้อยจากทีมชาติอินโดนีเซียแต่ยังไม่มีอะไรเป็นทางการในขณะเดียวกันในทีมเวียดนามได้ส่งจดหมายเปิดผนึกที่เหมาะสมพร้อมข้อเสนอไปยังโพกิ้งแต่เขายังไม่ได้รับการลงนามนะครับแหล่งข่าวกล่าวนั่นก็คืออ่ามีมีการทาบทามทางด้านจดหมายไปหาโพกิ้งนะฮะทั้ง อินโดนีเซียนะฮะทั้ง ทางเวียดนามเองนะฮะแต่ว่าโพกิ้งก็ยังไม่ ได้ลงนามหรือว่าให้ความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะฮะสรุปสุดท้ายของข่าวก็คือเขาบอกว่าเขาคิดว่าโพกิ้งน่าจะนำทีมชาติไทยนะฮะลงแข่งนะฮะสลับอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะฮะนั่นก็คือน่าจะไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับจริงๆแล้ว เขาก็ตีข่าวกันเยอะมากนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งเคยเป็นหัวหน้าฝึกสอนของโฮจิมินห์ซิตี้ในในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมว่ายังไงโพกิ้งก็ไม่มาหรอกครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียยังไงโพกิ้งก็ต้องอยู่กับไทยนะครับเพราะว่าโพกิ้งน่าจะเข้าขากับ นักเตะทีมชาติไทยแล้วก็น่าจะชื่นชอบประเทศไทยมากกว่านะครับครับผมและข่าวต่อมานะครับเกี่ยวกับการ เรียกนักเตะของทีมชาติไทยชุดไม่เกินยี่สิบสามนะฮะก็คือ ยู ยี่สิบสอง ไทยนั่นเองนะครับเรียกยี่สิบเก้านักเตะลุยซีเกมนะฮะข่าวทางเวียดนามเขาก็ประกาศอยู่ในเวียดนามบอกว่าในจำนวนนี้มีผู้เล่น ต่างประเทศนะครับกลับมาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยสองคนได้แก่ได้แก่อาชิตพลคีรีลมนะครับผมจาก เอฟ ซี เอาบวกนะฮะแล้วก็ชัยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับจากเอสโตริลปลาเอียนะฮะผมนะทางด้านเวียดนามก็เอามาลงอยู่ใน บ้านเขาเหมือนกันนะเขาบอกว่าความกังวลของไทยเนี่ยจึงต้องเรียก นักเตะจากยุโรปนะฮะมานะครับผมเขาบอกว่าเป้าหมายของฟุตบอลไทยคือการคว้าแชมป์ซีเกมนะฮะซึ่งเป็น ของเวียดนามในในสองครั้งล่าสุดนะฮะเวียดนามเป็นแชมป์นะครับและเพียงมองไปที่การเตรียมพร้อมของพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงกับความทะเยอทะยานนะครับแบบนี้นะฮะนั่นก็คือ ไทยเนี่ยพยายามที่จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเอาแชมป์กลับคืนจากเวียดนามให้ได้เขาก็ลงหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ค่อยมาชมกันว่าไทยจะทำสำเร็จหรือจะคว้าแชมป์กลับมาได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปสำหรับทีมชาติไทยนะครับอ่ะยังไงก็ขอฝากบทเพลงใหม่ล่าสุดของช่องเราไว้ด้วยนะฮะสำหรับแหล่แม่ยายลูกเขยนะฮะโดยร้องโดยนะครับ คุณแจ็คสรันทัศน์นะครับซึ่งเป็นศิลปินในช่องเรานะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับแหล่แม่ยายลูกเขยครับผม
จะลำขับขานเป็นนิทานเก่าๆมีเรื่องมีราวกันมานานหลายมีสองเมียผัวครอบครัวสบายอยู่กับแม่ยายและแกเป็นไม้นานมา อันตัวแม่ยายและมีควายหนึ่งฝูงเช้าขึ้นก็จูงแล้วออกไปกินยาวันหนึ่งตอนบ่ายแม่ยายกลับมาปวดแข้งปวดขาชักไม่ค่อยจะดี แม่ยายจึงเอ่ยว่าลูกเอ้ยไอ้ทิศช่วยแม่สักนิดละในวันพรุ่งนี้